หลายวัดก็มีการกวนข้าวทิพย์กันเป็นประจำทุกปีแต่ว่าบางวัดเนี่ยไม่ได้มีฉะนั้นเนี่ยพอเราเชิญชวนเนี่ยวัดที่เขาไม่ได้มีการกวนกระทรวงมหาดไทยนะคะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับทางทุกจังหวัดเราเลยค่ะเพราะว่าเป็นนโยบายที่มอบให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดทุกๆจังหวัดนั่นเองนะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ฟัง ทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้นำคณะรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมอบนโยบายนะคะในการประชุมมอบนโยบายของผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยประจำปีงบประมาณ 2568 ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครนะคะโดยได้มอบนโยบายค่ะว่าขอให้ทีมกระทรวงมหาดไทยทุกคนเนี่ยร่วมกันขับเคลื่อนทั้งภารกิจตามนโยบายของรัฐบาลภารกิจตามอำนาจหน้าที่แล้วก็ภารกิจเชิงพื้นที่รวมทั้งขับเคลื่อนงานในฐานะผู้บัญชาการพื้นที่แทนรัฐบาลให้สำเร็จลุล่วงโดยสำหรับปีงบประมาณ 2568 นี้นะคะในส่วนของการขับเคลื่อนงานของกระทรวงมหาดไทยการ แก้ไขนะคะขอให้หน่วยงานแล้วก็จังหวัดเนี่ยขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ 5 นโยบายค่ะก็คือการจัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพลการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้พี่น้องประชาชนการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากและก็การลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนในครัวเรือนด้วยน้ำสะอาดนะคะน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชนนอกจากนี้นะคะก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดให้มีโครงการพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวก รวมทั้งเพิ่มศักยภาพของการประชาสัมพันธ์และการบริหารจัดการการท่องเที่ยวชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนนะคะรวมทั้งต้องมีการเตรียมความพร้อมในการดูแลความปลอดภัยในด้านของสาธารณภัยอุบัติภัยและก็ความปลอดภัยทางถนนซึ่งก็จะส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในหลายๆด้านนะคะและนอกจากนี้ค่ะสำหรับในเรื่องของการบริหารงานจังหวัดก็ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้นำนโยบายของรัฐบาลแล้วก็นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปขับเคลื่อนโดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ในการทำงานค่ะเพื่อที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตามภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ขอให้ยึดหลักการทำงานทันโลกทันสมัยทันท่วงทีเพื่อที่จะให้เข้าใจต่อสถานการณ์โลกแล้วก็สามารถปรับตัวได้ตลอดเวลาให้สามารถตัดสินใจแล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างแม่นยำถูกต้องรวดเร็วนะคะเพื่อที่จะรับมือกับวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะพูดถึงในเรื่องของการ บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะคุณผู้ฟังในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการไปออกให้บริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ผอ.สว.แล้วก็โครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่โรงเรียนบ้านหนองขวางหมู่ที่1ตำบลพรสำราญอำเภอคูเมืองนะคะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้ไปร่วมกิจกรรมดังกล่าวซึ่งก็จะมีหน่วยงานราชการต่างๆทุกหน่วยงานเลยค่ะไปให้บริการไปให้ความรู้ให้คำแนะนำต่างๆกับพี่น้องประชาชนอยากจะทราบในเรื่องใดก็ไปกันได้หรือจะไปรับการบริการในเรื่องของการแพทย์นะคะปัญหาสุขภาพปัญหาของฟันนะคะก็สามารถที่จะไปกันได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็เป็นในส่วนของการมอบนโยบายสำคัญจากทางกระทรวงมหาดไทยนะคะซึ่งก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะได้นำมานะคะดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทุกๆจังหวัดนั่นเองค่ะ